คฤหาสน์อสุรกาย ตอนที่ สิบสาม ภายในคฤหาสน์อันดูสงบเยือกเย็นจนทำให้คนที่เห็นต้องขนลุก โกมินเดินกระสับกระส่ายอยู่ในห้องนอนของตัวเอง กี่วันแล้วที่เขาต้องอยู่แบบนี้ กี่วันแล้วที่เขาไม่ได้เจอเธอ เขาอึดอัดจนแทบจะคลั่งตายอยู่แล้ว เขาจะทำยังไงถึงจะได้ออกไปจากที่นี่นะ จริงอยู่เมื่อก่อนเขาไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนกับการอยู่ที่นี่เลย แต่นั่นมันตอนที่เขายังไม่รู้จักกับยิ้มใส แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อมองดูบรรยากาศภายนอก และเขาก็ต้องยิ้มออกมา เมื่อเห็นร่างสามร่างที่คุ้นเคยอยู่ไกลๆในด้านหลังของคฤหาสน์ เขารีบปิดหน้าต่างและวิ่งออกไปอย่างรีบร้อน
แกแน่ใจเหรอยิ้ม ว่าเราจะปลอดภัยถ้ามาที่นี่ตอนกลางวัน อย่างน้อยตอนนี้พี่โกมินก็ยังคงเป็นคนปกติ ไม่ได้ถูกอสูรใช้งานแล้วกันน่า
พี่ว่าเรารีบเข้าไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวจะมืดก่อน
ไม่น่าเชื่อว่าคนทะเล้นอย่างพี่รามจะจริงจังกับเขาเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
นันทิดาหยอกรามที่ตอนนี้เลื่อนขั้นจากเพื่อนสนิทเป็นคนรู้ใจเรียบร้อย ก่อนจะเดินตามยิ้มใสและราม เข้าไปในอาณาเขตคฤหาสน์โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาของใครจ้องมองอยู่ในที่ลึกลับ ภายในเขตคฤหาสน์ตอนนี้เงียบสงบ ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆรอบตัว ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ ทั้งสามเดินเข้ามาจนถึงแท่งหินที่ยิ้มใสเห็นในคืนนั้น ก่อนที่ฟ้าจะผ่าลงมา วันนี้ยิ้มใสได้มีโอกาสมองอย่างละเอียด ในนั้นสลักรูปของเตวิทและเจ้าหญิงอันดานีไว้ เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นอนุสรณ์ที่อสูรเตวิททำเอาไว้ เพื่อระลึกถึงความรัก คงไม่ได้มีความสำคัญอะไรต่อสิ่งที่เธอกำลังค้นหาอยู่ ทั้งสองคนดูนั่นสิ มีห้องอยู่ตรงนั้นด้วย สองสาวหันไปตามเสียงของราม ก็พบห้องเล็กๆที่มุมหนึ่ง อยู่ต่ำกว่าพื้นดิน มีบันไดลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ขั้นได้ พี่คิดว่าความจริงบางอย่างน่าจะอยู่ในนั้นนะ เราลองไปดูกันเถอะ รามพูดจบ ก็เดินนำสองสาวไปยังห้องใต้ดินที่เป็นจุดหมาย เมื่อสามคนเดินมาอยู่อยู่หน้าห้อง ก็พบว่าลักษณะของประตูห้องเป็นแบบหินมีตัวอักษรที่พวกเขาอ่านไม่ออก และมีลายสลักเป็นรูปยักษ์ ในตาสีแดงอยู่ตรงกลางประตู ทำให้คนที่ได้เห็นรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังจ้องมองมาอยู่
เราจะเข้าไปในห้องนี้ได้ไงคะพี่ราม นุ่นไม่เห็นว่ามันจะมีทางเข้าไปได้เลย
นันทิดาและรามมองหาช่องทางเปิดประตู ยิ้มใสยืนใช้ความคิดกับห้องตรงหน้า มันต้องมีวิธีเปิดประตูนี้ให้ได้สิ แต่วิธีนั้นคืออะไรกันนะ เธอมองประตูนั้นจนทั่ว แต่ก็ไม่มีช่องไขกุญแจ หรืออะไรที่จะบ่งบอกวิธีเปิดประตูได้เลย พวกเธอทำอะไรกันน่ะ เสียงของใครอีกคนทำให้คนทั้งสามสะดุ้งสุดตัว รีบหันกลับมามอง
พี่พี่โกมินมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นันทิดาถามอย่างกลัวๆ เพราะไม่รู้ว่าคนตรงหน้าเธอคือโกมินตัวจริงหรือเปล่า พี่มาตั้งแต่พวกเธอยืนมุนด้อมมองๆอยู่หน้าห้องใต้ดินนี่แหละ แล้วนี่คิดจะทำอะไรกัน คือว่าพวกฉันมาตามหาหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนั้น พวกฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่นี่ว่ะ รามพยายามอธิบายให้โกมินฟัง โกมินมองคนทั้งสามด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ทำให้คนที่รับผลจากรัศมีสายตาคู่นั้นเป็นอันต้องเสียวสันหลังกัน เดี๋ยวพี่ช่วยหา คำพูดของเขาทำให้ทุกคนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก โกมินเดินผ่านคนทั้งสามไปเอื้อมมือแตะที่ประตู เพียงไม่นานมันก็เปิดออก รามและนันทิดาอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นภายในห้อง ในนั้นมีตำราหนังสือเก่าแก่มากมาย และสิ่งของทุกอย่างภายในห้องนั้น ลงอักขระตัวหนังสือแปลกๆทั้งนั้น นันทิดา ยิ้มใส และรามแยกย้ายกันค้นหาภายในห้อง ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนังสือตามรูปปั้นต่างๆ พวกเขาต่างก็ค้นหาทุกซอกทุกมุม
พี่โกมินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า พี่แค่ดีใจที่ได้เจอยิ้มอีกนะ
แล้วทำไมพี่ถึงจะไม่ได้เจอยิ้มล่ะคะ
พ่อสั่งห้ามพี่ออกจากเขตคฤหาสน์ พี่ก็เลยไปไหนไม่ได้
แล้วที่ยิ้มกับเพื่อนบุกรุกเข้ามาแบบนี้พ่อของพี่ไม่โกรธแย่หรอคะ
ตอนนี้ท่านยังไม่รู้ พี่ว่าเรารีบค้นหาและรีบพากันออกไปก่อนที่พ่อของพี่จะรู้ตัวกันดีกว่านะ
ยิ้มจะพาพี่ออกไปจากที่นี่ด้วยกันค่ะ ยิ้มจะช่วยพี่ให้พ้นจากอำนาจของอสูรให้ได้
มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าทำอย่างนั้น ยิ้มและสองคนนั้นจะต้องเดือดร้อน
ยิ้มไม่กลัวค่ะ ถ้ายิ้มเดือดร้อนและจะช่วยพี่ให้พ้นจากอำนาจอสูร ยิ้มยินดีค่ะ
สองคนมองตากันด้วยความรู้สึกที่ต่างก็รู้ดีว่าใครคิดอะไร ยิ้มใสหยิบแหวนที่คุณย่าให้เธอมา สวมไว้ที่นิ้วกลางของโกมิน มันคืออะไรนะ
พี่โกมิน ห้ามถอดแหวนวงนี้ออกเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นี่เป็นแหวนที่คุณย่ายิ้มให้มาค่ะ มันจะช่วยปกป้องพี่ให้พ้นจากอำนาจของอสูรได้
โกมินมองแหวนที่นิ้วกลางของเขาด้วยความรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะทั้งชีวิตของเขาไม่เคยมีใครมาทำอะไรให้เขามีความรู้สึกดีๆแบบนี้เลย แล้วยิ้มล่ะ เขาถามเพราะเห็นกำไลที่แขนของนันทิดาและราม แต่ยิ้มใสไม่ได้มีอะไรที่ตัว
ยิ้มก็มีพี่โกมินคอยปกป้องอยู่แล้วไงคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของวิเศษก็ได้ ทุกคนมาดูนี่สิ
นันทิดาร้องบอกเมื่อเจออะไรบางอย่าง ทุกคนเดินไปทางที่นันทิดาบอก ก็พบหีบบางอย่างขนาดไม่เล็กมาก และก็ไม่ใหญ่มาก แต่คนธรรมดาไม่สามารถเปิดมันได้ ยิ้มใสหยิบมันขึ้นมาดูเพื่อหาที่เปิดแต่ก็ไม่พบ เอามานี่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง โกมินรับหีบนั้นจากมือของยิ้มใสมาเพ่งดู เพียงไม่นาน หีบนั้นก็เปิดออกอย่างง่ายดาย ยิ้มใส ราม และนันทิดาตาโตกับสิ่งที่เห็นภายในหีบ
นี่มันก้อนหินสีดำที่คุณย่าบอกนี่
หินก้อนนี้มันมีอะไรเหรอ
คุณย่าเคยบอกว่ามันเป็นที่กักขังวิญญาณของยักษ์ และก็มีมนุษย์ไปปลดปล่อยมันออกมา ทำให้มนุษย์คนนั้นได้รับอำนาจจากอสูร
และมนุษย์ผู้นั้นที่ได้รับอำนาจจากอสูรก็คือเตวิท ซึ่งเป็นพ่อของผม ใช่ไหม เขาถามต่อเพื่อความมั่นใจ ทั้งที่รู้คำตอบดี ดูเหมือนความเงียบของยิ้มใส นันทิดาและราม จะเป็นคำตอบให้เขาได้อย่างดี นั่น ในหีบมีกระดาษอะไรอยู่ด้วยนะ ยิ้มใสหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาอ่าน ในนั้นมีตัวอักษรที่เธออ่านไม่ออกเลย บวกกับกระดาษที่ค่อนข้างเก่า ยิ่งทำให้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเข้าไปใหญ่ เป็นไงบ้างน้องยิ้ม ในนั้นบอกอะไรมั่ง
ยิ้มอ่านไม่ออกเลยค่ะพี่ราม สงสัยงานนี้เราคงต้องพึ่งคุณย่าซะแล้ว งั้นนุ่นว่าเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะคะ เดี๋ยว เออ คุณพ่อของพี่โกมินจะรู้ตัวซะก่อน
ทั้งสี่กำลังจะเดินออกจากห้องใต้ดิน แต่แล้วประตูก็ปิดลงอย่างแรง ทำให้ราม นันทิดาและยิ้มใสสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ มีเพียงโกมินเท่านั้นที่รู้ว่าเป็นเพราะใคร
<laughs>
นันทิดากระโดดกอดรามด้วยความกลัว โกมินหันไปมองหน้ายิ้มใสก็พบว่าเธอยืนหน้าซีดเซียวอยู่ข้างหลังเขา
พวกเจ้ารนหาที่ตายกันจริงๆเลยนะ
เมื่อพวกเขาหันมองหาก็ไม่พบร่างของมัน อย่าทำอะไรพวกเขาเลยนะครับพ่อ ปล่อยพวกเขาไปเถอะ
เจ้าโกมิน เจ้าจะปล่อยให้ความรู้สึกของมนุษย์กัดกินหัวใจของเจ้าจนทรยศต่อผู้เป็นพ่อที่ชุบเลี้ยงเจ้ามางั้นหรือ
ผมไม่เคยคิดจะทรยศพ่อเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเราควรต่างคนต่างอยู่
แล้วเจ้ามนุษย์พวกนี้ล่ะ มันต่างคนต่างอยู่ได้ไหม ถ้ามันทำอย่างที่เจ้าบอกจริง มันคงไม่มาที่นี่หรอก เพื่อเห็นแก่ลูกของข้า ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้งหนึ่ง รีบออกไปจากที่นี่ซะ
ประตูเปิดออกจนเห็นแสงสว่างจากด้านนอก รามจับมือนันทิดาไว้แน่นเช่นเดียวกับที่ยิ้มใสบีบมือโกมิน ทั้งสี่ต่างบีบมือกันเพื่อให้สัญญาณก่อนที่จะวิ่งออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ทุกคนวิ่งมาจนเกือบถึงทางออกจากอาณาเขตคฤหาสน์ แต่อยู่ๆท้องฟ้าที่เคยสดใสก็ปกคลุมไปด้วยเมฆดำทะมึนเสียงคำรามดังก้องท้องฟ้าคล้ายเสียงอสูรที่กำลังไล่ล่าพวกเขา
อยู่ในนี้นะเจ้าโกมินจะจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ทั้งสี่หยุดมองหาที่มาของเสียงแต่ก็ไม่พบ
ไม่ค่ะ ยิ้มจะไม่ยอมให้คุณเอาร่างของพี่โกมินไปทำร้ายใครอีก
พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับร่างของข้า
คุณเองก็ไม่มีสิทธิ์ครอบงำพี่โกมินเหมือนกัน
ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์ในเมื่อข้าเป็นคนให้ชีวิตกับเจ้าโกมิน ข้าเท่านั้นที่จะกำหนดให้มันเป็นยังไงก็ได้ เจ้าโกมิน จงเดินกลับมาเดี๋ยวนี้
ไม่นะคะ ยิ้มไม่ยอม พี่โกมินต้องไปกับยิ้ม
พี่ว่าพวกเธอกลับไปก่อนดีกว่านะ เขาบอกยิ้มใสด้วยความหวังดีเพราะเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้พ่อของเขาเริ่มจะโกรธมากและอาจจะทำร้ายพวกเธอก็ได้
ไม่ค่ะ ยังไงวันนี้พี่โกมินก็ต้องไปกับยิ้ม
เจ้าอสูรมันพุ่งมาจากด้านหลังของโกมินเพื่อกระชากร่างของเขากลับไป แต่แล้วมันก็ต้องร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมื่อแหวนที่นิ้วกลางของโกมินส่องแสงประกายออกมา พ่อนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้า เอามันออกไปจากตัวของเจ้าเดี๋ยวนี้
โกมินก้มมองแหวนในมืออย่างลังเล ยิ้มใสถูกกระชากไปอย่างแรงก่อนที่ร่างของอสูรจะปรากฏขึ้นช้าๆ โกมินตั้งใจจะตามไปแต่เขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นพ่อของเขาจ่อกรงเล็บไปที่คอของยิ้มใส รามและนันทิดายืนช็อกกับเหตุการณ์ตรงหน้า
ข้าบอกให้เจ้าเอามันออกไปจากตัวของเจ้าเดี๋ยวนี้
ห้ามเอาออกเด็ดขาดเลยนะพี่โกมิน
ยิ้มใสพยายามห้ามเขาแต่เธอก็ต้องร้องโอ้ยออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อกรงเล็บของอสูรค่อยๆฝังลงที่เนื้อนวลขาวจนเลือดซิบ อย่านะครับพ่ออย่าทำอะไรยิ้มใส ผมยอมแล้ว โกมินกำลังจะถอดแหวนออกแต่รามที่ไวกว่าถอดกำไลออกขว้างใส่ตัวอสูร ทำให้มันร้องโอดโอยก่อนที่ร่างของมันจะหายไป โกมินรีบตรงเข้าไปรับร่างของยิ้มใสที่หมดสติและกำลังจะล้มลง นันทิดาวิ่งเข้ามาหาเพื่อนสาวของเธออย่างเป็นห่วง ยิ้มได้ยินพี่ไหมตอบพี่สิ ฝืนสิอย่าเป็นอะไรไปนะ เขาเขย่าตัวเธอ พลางร้องเรียกอย่างร้อนใจ ตอนนี้เขาไม่สนอะไรแล้วนอกจากผู้หญิงที่นอนหมดสติอยู่ในอ้อมกอดเขาทั้งที่อีกใจเขาก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกันแต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงเลือกที่จะไปกับเธอ รามวิ่งไปเก็บกำไลมาใส่ข้อมือไว้เหมือนเดิม รีบพาน้องยิ้มออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่านะ รามบอกพลางเดินไปประคองตัวนันทิดาลุกขึ้น โกมินช้อนร่างบางๆของเธอขึ้นอย่างทนุถนอม ก่อนที่จะพากันเดินออกไปจากอาณาเขตคฤหาสน์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องปลุกผีได้สร้างสรรค์เรื่องหลอนมาเสิร์ฟให้ท่านถึงที่ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากความทรงจำของชีวิต ในช่วงนี้ช่องปลุกผีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ